อย่าตื่นตระหนก หมอยงเผย ฝีดาษลิงไม่ใช่โรคใหม่ ยังไม่เคยพบในประเทศไทย หมอยงเผยนะครับว่าฝีดาษลิงหรือว่าฝีดาษวานรเนี่ยไม่เคยพบในประเทศไทยนะครับ ไม่มีอะไรต้องตื่นตระหนก การติดต่อแพร่กระจายต้องสัมผัสอย่างใกล้ชิดครับ การเฝ้าระวังเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น ล่าสุดนะครับ หมอยงนะฮะได้ออกมาให้ข้อมูลเรื่องของฝีดาษลิงผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ยงผู้วรวรรณโดยระบุข้อความภายใต้โพสต์นะครับว่า การเรียกชื่อฝีดาษวานรอยากให้เป็นเกียรติ และระลึกถึงท่านศาสตราจารย์นายแพทย์ประเสริฐทองเจริญ ผู้ตั้งชื่อโรคนี้ในประเทศไทยครับ ฝีดาษวานรเนี่ยไม่ใช่โรคใหม่ครับ พบครั้งแรกในปี 2501 และพบในคนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 ครับในแอฟริกาตอนกลาง และแอฟริกาตะวันตกครับ ฝีดาษวานรนะครับ คล้ายกับโรคฝีดาษในมนุษย์ แต่ความรุนแรงและการแพร่ระบาดได้น้อยกว่าฝีดาษมาก การติดต่อทราบกันดีว่าคนจะติดมาจากสัตว์ เช่น ลิง สัตว์ตระกูลฟันแทะ กลุ่มหนูในแอฟริกานะฮะ และกระรอก แหล่งระบาดจะอยู่ในแอฟริกาตะวันตกและแอฟริกากลาง การพบนอกแอฟริกาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้เดินทางมาจากแอฟริกา และหรือสัมผัสกับสัตว์ที่นำมาจากแอฟริกา การติดต่อระหว่างคนสู่คนเนี่ยเป็นไปได้ แต่ต้องสัมผัสอย่างใกล้ชิดครับ เช่น สัมผัสกับน้ำใส ตุ่มหนองหรือสารคัดหลั่งครับ ใช้เสื้อผ้าร่วมกัน นอนเตียงเดียวกัน การเลี้ยงสัตว์ต่างถิ่นที่เป็นพาหะโรคนี้อยู่ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่พบการระบาดใหญ่ พบเป็นกลุ่มในแอฟริกา และพบเป็นรายๆในยุโรปและอเมริกา เคยมีรายงานผู้ป่วยในสิงคโปร์ครับ ในอังกฤษครั้งนี้มีการตั้งข้อสงสัยนะครับว่าการติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยยังต้องรอการยืนยันเชื้อไวรัสเป็นกลุ่มเดียวกับโรคฝีดาษจึงเชื่อว่าวัคซีนป้องกันโรคฝีดาษเนี่ยน่าจะป้องกันโรคนี้ได้ คงต้องรอการพิสูจน์ปลูกฝี มีประสิทธิภาพในการป้องกันฝีดาษสูงมาก จึงทำให้โรคฝีดาษเนี่ยหมดไป และประเทศไทยเนี่ยเลิกปลูกฝีดาษนะครับตั้งแต่พ.ศ. 2517 ใครที่เกิดก่อนปี 2517 ครับจะมีแผลเป็นการปลูกฝี ผมเองก็มีนะฮะ ฝีดาษวานรเนี่ยไม่เคยพบในประเทศไทยครับ ไม่มีอะไรต้องตื่นตระหนก การติดต่อแพร่กระจายต้องสัมผัสอย่างใกล้ชิด การเฝ้าระวังเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากแอฟริกาตะวันตก และแอฟริกากลาง รวมทั้งการนำสัตว์ต่างถิ่นเข้าสู่ประเทศไทยครับ